สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสนุกวิทย์คิดทดลอง แต่วันนี้พี่ๆม หกทับหนึ่งจะมานำเสนอความรู้อะไรให้กับน้องๆนะคะ รู้กันบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนนายงวิทยาคม ดิฉัน นางสาวพัชรมณฑ์ เจนถนอมม้า เลขที่ สาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิตา นุ่นสงค์ เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ
และดิฉันนางสาวจิระประภา ศรีนครเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกมที่มีชื่อว่าทายซิชั้นอะไรในหัวข้อโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกล ซึ่งจะแบ่งออกเป็น ห้า ชั้น โดยผู้เล่นจะต้องทายว่าแต่ละชั้นคือชั้นอะไร แล้วดึงเพื่อดูเฉลยค่ะ
ชั้นที่หนึ่งคือชั้นธรณีภาค มีความลึกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากผิวโลก สถานะเป็นหินที่มีสมบัติเป็นของแข็งค่ะ ชั้นที่สองคือชั้นฐานธรณีภาค มีความลึกประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร สถานะเป็นของแข็ง และมีสภาพเป็นพลาสติกค่ะ
ชั้นที่สามมัชฌิมภาค มีความลึกประมาณ เจ็ดร้อยถึงสองพันเก้าร้อย กิโลเมตร มีสถานะเป็นของแข็งค่ะ ต่อมาชั้นที่สี่แก่นโลกชั้นนอก มีความลึกประมาณ สองพันเก้าร้อยถึงห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ส่วนมากมีสถานะเป็นของเหลวค่ะ ต่อมาชั้นที่ห้าแก่นโลกชั้นใน มีความลึกประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จนถึงจุดศูนย์กลางของแก่นโลกค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ